สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆ จ้ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญอีกแล้วจ้ะ ออกจากตลาดบ้านเดื่อ พาน้องๆ แวะมาเฮ็ดสังฆทาน อยู่วัดพระพุทธยันตีคือเก่าจ้ะ สวยงาม เป็นวัดโบราณนะจ๊ะ เพิ่นมีของโบราณ กระดูกซาก กระดูกซากของเก่าเพิ่น อันนั้นมนุษย์อีหยังก็จ้ะเพิ่นเอิ้น เพิ่นมีซากโครงกระดูก ที่เพิ่นขุดพ้อเนาะจ้ะ อีหล่าบ่ได้ อีหล่าเบิ่งลูกดูเด้อ ลูกหลานขอถ่ายรูปลงในคลิปนะเด้อ ตั้งแต่สมัยโบราณพุ้นเนาะจ้ะ นั่นโครงกระดูกเก่าเพิ่นจ้ะ สภาพแบบว่า ฟันเฟินเพิ่นยังดีเบิดอยู่จ้ะ รอบๆ อันนั้นเนาะ ของโบราณ โครงกระดูกเพิ่นสมบูรณ์สมบูรณ์เด้ จ้ะ มันเป็นหน้าฝนเนาะจ้ะ กำลังงาม ต้นไม้เขียวขจี ผีเสื้อก็เต็มเลยจ้ะ ผีเสื้อ เบิ่งวิวสวยๆ จ้ะ เป็นภาพวิวที่สวยงามจ้ะ อันนั้นเป็นวิวทางล่างนะจ๊ะ อันนี้อยู่ทางเทิง ต้นไม้บัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวเหลือน้อยคนบ้านๆ คือเก่าแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า